สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆที่มีรถตู้ commuter ตัวหน้าสั้นนะครับ มาดูรีวิวนะครับการติด พัดลมเสริมเป็นพัดลมแบบเป่านะครับแผงแอร์ด้านหน้านะครับเพื่อให้แอร์รถเย็นเร็วขึ้นนะครับ เป็นพัดลมขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ สิบสี่ นิ้ว ดี ซี สิบสอง โวลต์ แปดสิบ วัตต์นะครับ ความหนาของพัดลมอยู่ประมาณ สอง นิ้วครึ่งนะครับ ความหนาก็คือความหนาพัดลมจากจากตัวนี้มาถึงตูดนะครับ ความหนาอย่างนี้นะครับ สอง นิ้วครึ่ง ก็พื้นที่หน้ารถตู้ถ้าเกิดรถใครเป็นรถเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้มีแผงแอร์เสริม หรือว่ามีแผงแอร์เสริมแล้วก็สามารถติดได้นะครับ ส่วนมาก เห็น เพื่อนๆชาวรถตู้นะครับที่ไปติด คอนเดนเซอร์แอร์เสริมเป็นแผงเล็กๆเสริมอีกแผงหนึ่งก็จะมี พัดลมขนาด สิบสี่ นิ้วแปะมาให้ด้วยแล้วในเซตแล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เป็นรถตู้ที่รถตู้เดิมๆนะรถตู้เดิมๆที่ ที่ยังไม่มีพัดลมเสริมนะครับเพื่อนๆสามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ก็จะมีพระเอกของเราก็คือตัวพัดลม อันนี้ก็แล้วแต่เราจะหาได้นะครับ อันนี้ผมสั่งออนไลน์มานะครับ ราคาไม่ถึง ห้าร้อย บาทรวมส่ง แล้วก็ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นเหล็กรูนะครับ เหล็กรูตัวนี้ใช้ สอง อันเอามาตัดครึ่งกันหนึ่งอันตัดครึ่งก็จะได้ขายึดด้านบนอีกหนึ่งอันเอามาตัดครึ่งก็จะได้ขายึดด้านล่างพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลายึดนะครับก็ยึดกับน็อตเดิมของ ของขายึดคอนเดนเซอร์เดิมเลยนะครับ อ่าก็เป็นน็อตเบอร์แปดนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องมีต่อไปก็คือจะเป็นประแจเบอร์แปด นะครับประแจเบอร์แปดคีมตัดสายไฟ อันนี้อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมผมนะครับ ผมใช้ในการแกะแกะหมุดของ อ่ากระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้าออกนะครับ ถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็ใช้ไขควงแบนได้นะครับ แล้วก็จะมีไขควงแฉก แล้วก็คีมปอกสายไฟนะครับ ปอกสายไฟ เพราะว่าเวลาเราซื้อพัดลมมา เขาจะให้สายมาแค่นี้นะครับ เขาจะให้สายมาแค่นี้ เนี่ย นี่นะครับ เขาจะให้มาแค่นี้ เขาจะเข้าหัว แบบ เขาเรียกหัวอะไรไม่รู้แบบ หางปลาแบบเสียบนะครับ มาให้แล้วเป็นผู้เมีย นะครับ เราก็จะมาต้องมาหาหางปลา นะครับ เป็นตัวเมียตัวผู้อีกฝั่งหนึ่งของสายไฟนะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจหาก็ตัดออกเลยแล้วก็พันกันเลยก็ได้นะครับ วิธีบ้านๆแล้วแต่แล้วแต่ใครถนัด นะครับ อันนี้ผมก็ทำแบบดีๆหน่อยนะครับ ก็เข้าหางปลาเข้า อะไรไปเรียบร้อยนะครับ อ่า ทีนี้ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่ควรจะมีนะครับ ใช้คำว่าควรจะมีหรือถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไร นะครับ เพราะว่าเห็นพี่ๆหลายท่านในกลุ่ม นะครับ ในกลุ่มขับรถตู้ก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันก็คือรีเลย์ รีเลย์ห้าขา สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมมีของเก่าอยู่แล้วที่ไม่ได้ใช้ผมก็หยิบมาใช้นะครับ ก็ถ้าซื้อใหม่ก็น่าประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ รวมขายึดนะครับ สายไฟผมซื้อมาเม็ดละสิบ บาทนะครับ เป็นสายไฟ เบอร์สองนะครับสายไฟเบอร์สองแบบฝอยนะครับก็ใช้อยู่ประมาณสองเมตร นะครับโอเคนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆครับวิธีการก็คือ เมื่อเราได้เหล็กรูตัวนี้มานะครับมันจะเป็นเส้นยาวๆเนาะประมาณเกือบฟุตหนึ่งเราก็มาตัดครึ่งตัดครึ่ง นะครับ ขายึดด้านบนผมใช้อยู่เจ็ดรูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับก็ร้อย รูบนสุดกับรูล่างสุดนะครับ นะครับ เข้ากับหู หูของพัดลมเพราะว่าพัดลมเขาจะให้มาแค่พลาสติกกับหูตัวนี้นะครับ อ่า ก็ใช้ประแจเบอร์แปดนะครับขันน็อตออกแล้วก็ยึดเหล็กตัวนี้เข้าไปสี่ตัวนะครับสี่ตัวด้านล่างก็สี่ตัวก็ยึดกับ น็อตเดิมไม่มีการเจาะตัวถังรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถเดิมๆนะฮะ ก็หลังจากนั้นก็ มาร้อยสายไฟนะครับร้อยสายไฟมันก็จะมีสายไฟ ของรีเลย์ห้าขามันก็จะมีสายลบ สายลบ สายลบก็คือขั้วนี่นะครับผมให้ดู ถ้าใครไม่เคยต่อรีเลย์ห้าขา นะครับ ไฟลบเข้าที่ขาแปดสิบห้าของรีเลย์นะครับ อ่าเพื่อนๆจะเอาจากตัวถังรถหรือจะเอาจากขั้วลบของแบตเตอรี่โดยตรงก็ได้นะครับส่วนขาสามสิบของรีเลย์ ต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับแต่ในที่นี้ผมไปจ้ำเอากับไฟ on นะครับ ผมไม่ได้เอาไฟตรงจากแบตเตอรี่มาเข้าขาสามสิบผมไปเอาจากสวิตช์ on กุญแจซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่รู้จักว่าจะเอาเส้นไหนของสวิตช์ on ให้เพื่อนๆไปจ้ำเอาที่ปลั๊กพัดลมเดิมนะครับปลั๊กพัดลมเดิมคือตัวนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้คือคือปลั๊กพัดลมเดิม พัดพัดลมเดิมของ commuter นะครับมันก็จะมีอยู่สองตัวเนาะ นะครับพัดลมเดิมอยู่หลังหม้อน้ำนี่นะครับ ปลั๊กตัวนี้วิธีการถอดก็คือเรา งัดสลักนี้ลงมาก่อนงัดลงมาให้สุดนะครับแล้วก็ ดันปลั๊กขึ้นดันปลั๊กขึ้นอย่างนี้นะครับ ข้างในปลั๊กนี้ มันจะมีอยู่สามพินนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ พินซ้ายสุดจะเป็นขั้วลบ พินตรงกลางนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นสัญญาณจากคอมแอร์หรือเปล่าไม่น่าน่าจะไม่ใช่เพราะว่าผมลองจ้ำไปใช้แล้วมันไม่ได้นะครับ มันจะมีอยู่สามพินเอาว่างั้นแหละมันจะมีอยู่สามพินนะครับก็คือพินซ้ายสุดพินตัวกลางแล้วก็พินขวา พินขวานี่ก็จะเป็นไฟบวกมานะครับเวลาเรา on สวิตช์กุญแจไฟบวกจะวิ่งมาที่ ที่เส้นนี้นะครับเส้นนี้ปอกแล้วก็ผมก็แหย่เข้าไปเลยผมใช้วิธีแบบนี้ผมขี้เกียจไปตัดต่อสายไฟ ผมไม่อยากมา มาปาดสายไฟเดิมของรถนะครับผมก็เลยใช้วิธีนี้ ซึ่งถ้าเราอยากรื้อออกเราก็แค่ดึงปลั๊กออกก็ดึงสายเส้นนี้ออกได้เลยนะครับเอาง่ายๆก็คือ จะไปเอาจากไฟบวกของแบตเตอรี่หรือจะมาจ้ำเอาจากไฟ on ก็ได้นี่ไฟ on เวลาเรา on สวิตช์กุญแจปุ๊บไฟเส้นนี้จะถูกจ่ายมาสิบสองโวลต์นะครับ อ่ะโอเคก็ได้ไฟเส้นนี้แล้วส่วนเส้นสีเขียวเส้นนี้ผมไปจ้ำเข้ากับ อ่าไฟบวกของหน้าคลัตช์คอมแอร์ เป็นตัวสัญญาณนะครับสัญญาณมาสั่งรีเลย์ให้ทำงานนะครับซึ่งไม่ต้องใช้สายไฟเส้นใหญ่มากนักก็ได้นะครับเพราะว่าโหลดมันไม่ได้อยู่ที่เส้นนี้ ตัวนี้เป็นแค่ไฟสัญญาณวิ่งมาเฉยนะครับอ่ะโอเคส่วนโหลดเวลาพัดลมมันทำงานมันจะมาดึงเอาจากไฟสายเส้นนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะได้ตามนี้ อ่านะครับ ก็ น่าจะครบแล้วนะครับ เห็นนะครับ เราจะใช้สายไฟหลักๆอยู่ทั้งหมดสี่เส้นก็คือ นะครับ ขั้วสามสิบผมเอามาจากปลั๊กพัดลมด้านหลังของรถ นะครับหรือใครจะเอามาจากขั้วบวกแบตเตอรี่ก็ได้ขาแปดสิบห้าไปเอามาจากตัวถังหรือขั้วลบของแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ส่วน นะครับขาแปดสิบหกก็คือเป็นสายสีเขียวที่ผมบอกเมื่อกี้ผมไปจ้ำออกจาก ปลั๊กปลั๊กด้านหลังของหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ มันจะมีสายไฟอยู่สองเส้นเส้นหนึ่งจะเข้า ground เส้นหนึ่งจะเป็นไฟไฟบวกวิ่งเข้าหน้าคลัตช์เพื่อนๆถ้า ถ้าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเผื่อเผื่อคนไหนยังไม่รู้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เส้นสีเขียว นี่นะครับ ผมจ้ำเอาจากปลั๊ก มันจะมีปลั๊ก นี่นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีปลั๊กไฟอยู่ปลั๊กหนึ่งที่มาเข้าหลังคลัตช์คอมแอร์นะครับมันจะมีเส้นใหญ่เส้นหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กเส้นเล็กจะไปเข้า ground เราไม่ต้องไปจ้ำเอากับ pin ของเส้นเล็กผมจ้ำเอาจาก pin ของเส้นใหญ่ซึ่งเป็นไฟบวกนะครับเป็นสัญญาณไปสั่งรีเลย์ให้ทำงาน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้เข้าอ่าฉนวนนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนวันนี้มืดแล้ว ก็เดี๋ยวไม่ทันรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค อ่ะต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการต่อสายไฟนะครับต่อสายไฟอ่านะครับ ก็ได้สายไฟเส้นสีเขียวมาจากคลัตช์คอมแอร์นะครับก็มาเข้าขาแปดสิบหก ส่วนขาที่จะนำไปใช้ก็คือจะเป็นขาแปดสิบเจ็ดนะครับ แปดสิบเจ็ด ไปเข้าขั้วบวกของพัดลมเสริมตัวนี้นะครับ นี่ขาแปดสิบเจ็ดนะ ขาแปดสิบเจ็ดออกจาก เส้นสีแดงนี้นะครับออกจากรีเลย์มานะครับ ขาแปดสิบเจ็ดก็มาเข้าขั้วบวกส่วนขั้วลบที่จะเข้าพัดลมก็ไปจ้ำเอากับตัวถังเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปจ้ำเอากับตัวถังรถเป็นไฟลบเหมือนเดิมก็ครบวงจรนะครับ ทีนี้เวลาที่พัดลมมันทำงานนะครับมันก็จะทำงาน พร้อมกับ การทำงานของคอมแอร์แล้วก็มันก็จะหมุนพร้อมกันกับพัดลมสองตัวด้านหลังนะครับ ทีแรกนะครับทีแรกเนี่ยผมว่าจะเอาสายไฟสองเส้นที่มากับพัดลมเนี่ยนะครับต่อไปจ้ำเอากับพัดลมด้านหลังเลย ซึ่งผมลองทำแล้ว มันไม่ทำงานนะครับ มันจะมีสามพินอย่างที่ผมบอกแต่มันไม่ทำงานนะครับ ถ้าผมจ้ำ พินด้านซ้ายสุดกับขวาสุดที่ปลั๊กด้านหลังของตัวพัดลมเดิมเนี่ย มันจะทำงานพร้อมการ on สวิตช์กุญแจทั้งทั้งที่เรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับพัดลมตัวหน้ามันจะทำงานเลยถ้าเรา on สวิตช์ยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับผมไม่ชอบผมไม่เอานะครับผมอยากให้มันทำงานพร้อมกับพัดลมตัวด้านหลัง เวลาที่คอมแอร์มันสั่งทำงานนะครับซึ่งก็ต้องใช้วิธีการต่อแบบนี้นะครับอ่า โอเคหรือถ้าใครอยากไปเอาสายเส้นสีเขียวอย่างที่ของผมเนี่ยไปไม่ไม่อยากไปต่อหลังคัดคอมแอร์ก็เอาไปต่อหลัง ไปหาต่ออ่าตรงรีเลย์ของของคอมแอร์ก็ได้นี่ผมขี้เกียจหานะครับผมไม่รู้จริงๆว่ามันอยู่ตรงไหนโอเคเดี๋ยวจะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ให้ดูนะครับ ปึ๊บนะครับ เปิดแอร์เปิด เอ ซี on นะครับ ปึ๊บ ไปดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมตัวนี้จะเป็นแบบเป่านะครับ เสียงค่อนข้างเงียบอยู่พอสมควรแต่ว่าแรงนะครับลมแรง เออลมแรงนะครับ ลมแรงแต่เสียงไม่ดังมากนะครับเสียงดังพอๆกับพัดลมตัวด้านหลังของรถเลยนะครับ โอเคนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่ๆท่านไหนหรือเพื่อนๆท่านไหนที่มีรถตู้ commuter แล้วมีปัญหาเรื่องแอร์เย็นช้าเวลาหน้าร้อนนะครับอยากติดพัดลมเสริมก็ เอาไว้ไปเป็นแนวทางได้นะครับ อ่าถ้ามีความ อ่าความรู้เบื้องต้นด้านช่างก็สามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับเรื่องการแกะกระจังหน้าการแกะสเกิร์ตนี่ผมไม่ต้องพูดถึงนะครับก็น่าจะถอดเป็นนะครับถ้ามีรถตู้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีครับ